แต่ว่าวันใดนะคะคุณผู้ชมมาจากต่างจังหวัดแล้วลืมอุปกรณ์มาได้ที่นี่นะคะมีครบครันทุกอย่าง
พิษณุโลกนะคะอ่าอาจจะจำชื่อผิดเนาะ
ครับ
อ่ะอยู่เป็นร้านเกี่ยวกับชมรมสุขภาพแล้วกันนะไปบ้านพี่
ครับ
ครับ วันนี้เดี๋ยวเมื่อวานผมแอบถามเลยบอกว่าเป็นกะเพราไก่ไข่
กิโลเมตรและตามด้วยห้าสิบ
วิชาการรองพลทหารราบเหมือนกันนะว่าฝนตกแต่
ท่านใดนะครับต้องการ
พี่อ้อช่องสิบเอ็ดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้องการจะทานข้าว
ใกล้ๆ
ฝั่งมือที่สาม
จักรยานขึ้นมาในครั้งนี้ และจัดเป็นกิจกรรมในการกุศลด้วย ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการหลังจากนั้นเป็นการนำรายได้ หลังจากค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้ว สมทบทุนทางชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพ จังหวัดพิษณุโลกเพื่อทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคม และนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วสมทบทุนในการซ่อมแซมสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ในพื้นที่เขตเทศบาลนครเชียงใหม่จังหวัดพิษณุโลก
เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Bike for Charity ปั่นเพื่อให้ใจเกินร้อยครั้งที่หนึ่งในวันนี้นะครับ อาจารย์ที่ท่านก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีครับ ถ้าอยากได้ต้องออกอย่าง ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเด็กเยาวชนด้วยนะท่านนอกจากส่งเสริมสุขภาพ
สองหนึ่งเปิดงานได้เลยค่ะ เปิดเลยด้วยนะคะ
คนนครสวรรค์มาให้ล้านห้า
ส่วนใหญ่ก็จะ เป็นเด็กที่มีความบกพร่อง ทาง ทางสมองทางสติปัญญา
ไปแล้วท่านนายกไปแล้วครับท่านนายกมนชัยบุญทรงท่านนายกบุญทรงครับท่านนายกเปรมฤดีชามภูนนท์ครับสามนายกเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านก็จะช่วยกันยกรถข้ามไปครับ ใส่รถบรรทุก
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป
แล้วครับออก
ความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัยนะครับ
ท่านบอกว่าปีนี้ฝากไว้ก่อนนะครับ
หนึ่งศูนย์ไป มานะครับลูกหลานเรานะครับลูกหลานเราครับ ลูกหลานเราครับ
เป็นกำลังใจให้เด็กๆโอ้โหเมื่อกี้แน่ใจว่าเด็กอะ
เด็กครับ
ดูด้วยนะครับจับตัวด้วยนะครับ แต่เรามีเหรียญให้ทุกคนนะครับ
ดีไหมนะคะ กองพลทหารราบที่สี่เทศจำกัดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สมาคมสมาพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือไม่เอ่ยไม่ได้ก็ขออภัยนะคะ ตอนนี้บรรยากาศการลงทะเบียนก็ดู
สองร้อยเมตร
สองร้อย เมตรนะคะ แล้วก็
อันนี้ก็เป็น dealer ก็จะส่ง
ตัวอย่างของถ้วย
มาปิดโรงแรม
อพาร์ตเมนต์โรงแรมเดี๋ยวนี้นะคะ ก็
เดี๋ยวอีกประมาณนะคะเจ็ดนาฬิกา
อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ไม่
ไม่มี ของจักรยานครับเคป๊อป ที่เอาเสื้อผิดไปนะครับก็มาแก้ไขกันด้วยอันนี้ ระยะนี้บอลเนี่ยเขาครับใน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 ช่วงหนึ่งของของชีวิตเราเนี่ยครับอย่างเทพเนี่ยก็ไม่เคยปั่นจักรยานมาเฮ้ยเดี๋ยวดูดีนั่นพี่บอลเท้าพี่บอลเท้าไฟ
หนึ่งสองไป มาแล้วครับลูกหลานเรานะครับลูกหลานเราครับ ลูกหลานเราครับ
เป็นกำลังใจให้เด็กๆโอ้โหเมื่อกี้แน่ใจว่าเด็กอะเด็กครับ
ดูด้วยนะครับจับตัวด้วยนะครับ แต่เรามีเหรียญให้ทุกคนนะครับเรามีเหรียญให้